นี่สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ Lee Enfield นะครับ Mark ทรี นะครับ ถูกไหม
ถูกถูก Lee Enfield
<laughs> Lee Enfield อันนี้คือรหัสรุ่นของเขานะครับ
Lee Enfield
เขาจะเขียนว่า Real Wood อ่า
Real Wood and Shell Ejecting
อ่า มันเป็น ตัวไม้แท้นะครับ แล้วก็เป็น body โลหะทั้งตัว ในรหัสรุ่น ดี บี หนึ่งศูนย์หก นะครับ เนี่ย กล่องก็จะมาแบบนี้นะครับ เรียบๆ คล้ายๆกับคาเก้าแปดเนาะ ส่วนตัว Lee Enfield เนี่ย มิติมันหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากับปืนจริงนะครับ เปิดกล่องจากโรงงานมา เราต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเรามีสินค้าพอสมควรนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ของเข้ามาเมื่อประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับ เกือบหนึ่งเดือนที่เข้ามาในไทย แล้วก็ผมได้รีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่เมื่อประมาณ เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้ วันนี้นะครับ เราจะมาเก็บรายละเอียดกันนะครับ ว่าปืนอ่ะ มันแรงเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยาวเท่าไหร่นะ หน้าตาเป็นยังไง มาดูปืนตัวจริงๆกันนะครับ จากโรงงานมาเขาจะแพ็คมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็รัด cable tie มา แล้วก็ในกล่องนะครับ มันจะมีลูกกระสุนให้นะครับเพื่อนๆครับ มีแค่หกนัดนะครับ หกนัด ลูกนี่จะเป็นลูกอารมณ์คล้ายๆลูก dummy นะ แต่ก็ไม่ใช่นะฮะ มันเป็นลูกที่เป็นเป็นปลอกลูกกระสุนที่เราต้องเอาลูกบีบีกันมาใส่ที่หัวนะครับ ถึงจะยิงได้ แล้วก็ตัว Lee Enfield เนี่ยจะคล้ายๆกับคาเก้าแปดนะฮะลูกนะ ต้องต้องบอกก่อนว่าข้อมูลก็คือลูกของตัว Lee Enfield เนี่ย ใช้ ลูกเดียวกับคาเก้าแปดได้เลยนะครับ น้ำหนักเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ มาผมลืมเตรียมเลย มีคนถามว่าหนักเท่าไหร่เออพอสมควรนะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับ มา ไม่ได้ทำรีวิวปืนแบบ สไตล์สงครามโลกนี้มานานละ มันเป็นปืนออกเกรดออก สะสมนะครับ สะสม อ่ะศูนย์ศูนย์แล้วนะ มาดูนะครับว่าเป็น body โลหะ แล้วก็
ไม้จริง
ไม้จริงโลหะจริงเท่าไหร่
สี่กิโล อย่างเงี้ยสี่กิโลครับ
อ่า
มันเป็นสามจุดเก้าเก้าเก้าอ่ะ
เกิน เออ
ก็เป็นสี่กิโล
ตาช่าง ตาช่างมันได้ไม่เกิน นี่ฮะห้าพันอ่า
ไม่เกินห้า ไม่เกินห้าพันกรัม
สี่จุดเก้า สี่โลอะ
สี่โล
ประมาณ ประมาณสี่กิโลกรัม อ่ะประมาณนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่ตาช่างที่แบบ จะเอามาชั่งตัวของปืนหรอก มันเป็น มันเป็นตาชั่งขนมเค้กแต่เราก็ใช้อันเนี้ยมาละมันมานานมากแล้ว แต่ถ้าถ้าดูสักหกปีที่แล้วห้าหกปีที่แล้วเรา เราใช้ตาชั่งแบบเป็นตาชั่งเข็มอะ <laughs> มีคนมาแซวว่าคิดถึงตาชั่งแบบนั้น อ่าน้ำหนักก็ประมาณสี่โลนะครับ แล้วก็ตลับเมตร เอา ใครเอาตลับเมตรผมไปไว้ไหนเห็นไหม ต้องใช้ขอยืมตลับเมตรหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูความยาวนะครับ ตัวนี้ปืนระบบตัวปืนไม่มีอะไรเลยครับ เป็นระบบชักยิง air cocking ครับ air cocking ก็จะมีระบบ safe ถ้าเรา safe อยู่เนี่ยเราจะดึงคันล้างไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราปลด
อันนี้ safe อยู่ตำแหน่งไหน
อ่า safe อยู่ตรงอย่างนี้ safe มันจะมันจะขึ้นคันล้างไม่ได้ ถ้าเราดันปลด safe ไปข้างหน้า เราจะเนี่ยฮะดึงคันล้างได้ มันจะเป็นระบบระบบนี้นะครับ
ระวังระวังกระโดด
อ่า แรงอยู่เหมือนกันนะ อ่าลืมบอกมีตัวนี้มาให้ตัวจุก safe มันจะเป็นระบบนี้นะครับ ระบบแบบอารมณ์ชักยิงเนาะคล้ายๆกับง้างแล้วก็ขึ้นลำแล้วก็ยิง ทีนี้เนี่ยระบบของเขาคือเวลาชักออกเนี่ย มันจะไม่ได้ล็อกสปริงนะครับ ชักออกเนี่ย มันจะเป็นระบบแบบ
ชักเบาๆ
อ่า
แต่เวลาดันมาต้องใช้แรง
ง้างมา อ่า มันจะมันจะมีตัวเดือยกระเดือย เชียร์เป็นเก้าสิบองศาเนาะ ดึงขึ้นมาเพื่อล็อกไว้ ตอนนี้เราดึงสปริงมาลูกสูบล็อกละพอเราดันกลับเนี่ยเราจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับ
สู้สปริง
อ่า สู้สปริงนิดนึง แล้วก็พับกลับแบบนี้ นี่นะครับ หน้าตาของเขาอ่ามาดูระบบของตัวปืนนะครับ มันก็เป็นระบบชักยิงมี safe เนาะ แล้วก็ตัว ตัวนี้ อ่าเป็นตัวคล้ายๆกับตัว เนี่ยเป็นตัวดันโบ๊ะเล่นๆนะฮะ มันก็ไม่มันก็ทำออกมาคล้ายๆกับปืนจริงเนาะ แล้วก็ตัว magazine สามารถปลดได้นะครับ ปลดปลด magazine ออกได้กดตัวนี้ แล้วก็ดึงนะ กดเดินตัวนี้นะครับ หน้าไกตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ safe นะ กดขึ้นนะครับ ถึงจะดึง magazine ออกได้ ก็สามารถ reload ลูกกระสุนได้เหมือนกับเหมือนกับปืนคาคาเก้าแปด เหมือนกับคาเก้าแปดนะครับ อย่างนี้ก็ได้ อ่าใส่ลงไปอย่างนี้ก็ได้ เหมือนคาเก้าแปดเนาะ
ยัดเข้าไปเลย
อ่ายัดเข้าไปเลย กดลงไปแบบนี้ หรือเราจะถอดเป็น magazine ออกอย่างนี้ แล้วก็เอามาเอามาโหลดลงแบบนี้
ได้
ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อน ระบบปืนไม่มีอะไรมากมายนะครับ ชักแล้วก็ยิงแล้วก็ใส่ลูกที่ นะปลายลูกสูบตัวนี้
ไปลูกกระสุน
ปลายลูกกระสุนไม่ใช่พูดผิดพูดผิดปลายลูกกระสุนก็งี้ครับง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลูกนี้ฮะเดี๋ยวจัดเซตให้ลูกวันนี้เราจะใช้เป็น ตัวใหม่นะครับ จาก อี ที พัน เพื่อนเคยเห็นแก๊สลายพราง อี ที พันกันใช่ไหมอันนี้เราขายกันมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วแต่ลูกกระสุนของไต้หวันตัวนี้เป็นลูกกระสุน อี ที พันเนี่ยมาใหม่ล่าสุดนะครับถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบ บาทมี สี่พัน นัดนะครับ ก็เป็นลูกตัวใหม่นะ ข้อดีของเขาก็คือจุก แบบนี้นะครับ บิดบิดมา พอเราบิดเปิด พอเราบิดเปิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาขันเป็นฝาปิด นี่คล้ายๆถุงอาหารปลาแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เวลาใช้ก็หมุนออกมา คล้ายๆกับฝาฝาน้ำอ่า ถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลูกเขาก็จะสีนี่ฮะ สีมันเงานะครับ เคลือบเคลือบผิวเทฟลอนหรือเซรามิกมาอย่างดีเนาะ นี่นะครับ เอาลูกกระสุนบีบีกันนำมาใส่ที่ปลายปลอกลูกกระสุนแบบนี้นะครับ speed loader ก็แทบจะไม่ต้องใช้เลยนะครับ ปืนรุ่นนี้ นี่จะใช้ก็ อันนี้ผมวางก่อนนะ ผมวางก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็กด กด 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 คือเราเรากดลูก ให้มันเข้าไปล็อกกับโอลิง ถ้าเรายังไม่กดนะครับ ลูกมันก็จะเทออกมาอย่างนี้ได้ สังเกตดูตรงปลายปลอกลูกกระสุนจะมีโอลิงอยู่ตัวหนึ่งเอาไว้ล็อก ล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ กดเข้าไป นี่นะครับ เรียบร้อยละ เสร็จปุ๊บ เราก็ อ่า
Reload
reload คล้ายๆกับปืนจริงเลยนะเห็นไหมฮะ กดลงมาแบบนี้ สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็หกนัดนะครับ แมกกาซีนหนึ่งก็จะใส่ได้หกนัด อ่าหกนัดนะ แล้วก็โหลดเข้าไป อย่างนี้ครับ อย่างที่บอกมันจะใส่แบบคาเก้าแปดก็ได้หมายความว่าจะใส่จากด้านบนเป็นตับแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นตับลง หรือว่าจะถอดแม็กออกมาแล้วก็โหลดแบบนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าเอาที่เราสะดวกนะครับศูนย์หน้า อ่ะศูนย์หน้าอยู่นี่ศูนย์หน้าอยู่นี่ ตัวปืนเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ คือศูนย์หน้าเนี่ยจะมีตัว บังซ้ายขวาให้บังแสงซ้ายขวาให้นะครับ ให้มองแต่เฉพาะศูนย์หน้าโฟกัสแต่ศูนย์หน้าได้นะครับ แล้วก็ตัวศูนย์หลังอยู่ตรงนี้นะครับ สไตล์ปืนสงครามโลกเนาะก็สามารถปรับระยะได้หนึ่งถึงโอ้ยี่สิบนะครับหนึ่งถึงยี่สิบนะฮะ
เหมือนกับของจริง
ก็เหมือนของจริงเนาะ คือเวลาเราจะเลื่อนเราก็กดกดเนี่ยฮะเอานิ้วโป้งกดนิดนึงแล้วเลื่อน เลื่อนระดับว่าเราจะยิงลักษณะแบบไหน สูงต่ำมากน้อยแค่ไหน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีบังบังแสงซ้ายกับขวาให้ งานเก็บมาค่อนข้างดีนะครับ ตัวสายสะพายมีตัวห้อยมาด้านหลังนะครับ เป็นตัวหมุดอลูมิเนียมนะหนึ่ง สอง แล้วก็สามจุดด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับกิฟดาบปลายปืนใช่ไหมแล้วก็ตัว body body เป็นไม้นะครับเพื่อนๆลองดูสังเกตดูที่ไม้เนื้องาน
สีไม้
อ่าไม้แท้ๆนะครับ แล้วก็
สวย
โรงงานลงน้ำยา กันปลวกอะไรมาให้หมดแล้วนะ ซึ่ง ตัวไม้แท้เนี่ย อย่างที่บอกหายาก หาไม้แท้มาทำยากเนาะช่างเท่ครับขอ อยู่ไหมเนี่ยไม่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูเนาะ จะขออันนี้ครับ ลูกลูกปืนของคาเก้าแปด อ่ามันมีขายเป็นแพ็กเกจถ้าเพื่อนๆอยากได้เพิ่มเติมนะครับ มันจะอยู่ตรงนู่นนะฮะ ชุดหนึ่งจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่จะมีห้านัดนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่เอ็มนะข้างฝาตรงนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะเผื่อเผื่อใครอยากได้ลูกสำรองของ Lee Enfield นะครับ คือมันใช้ลูกเดียวกับ คาเก้าแปด แต่ว่าแพ็กเกจของเราเนี่ยมันจะมันจะมาเป็น แพ็กเกจคาเก้าแปดแบบนี้ อ่า แบบนี้ นี่ครับ ขายเป็นห้านัดแต่ตัว Lee Enfield ที่เราแกะกล่องรีวิวตอนนี้ ในกล่องเขาจะให้มาหกนัดนะครับหกนัดนะ แต่แพ็กเกจที่ทำขายเป็นแพ็กเกจของ ของคาเนาะ Double Bell ยี่ห้อ Double Bell โอเคมาเผื่อเผื่อเพื่อนๆจะซื้อไป สำรองไว้นะครับตัวปืนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทวันนี้นะ รอบนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รอบหน้า เพื่อนๆลองสังเกตดูถ้าผมทำรีวิวอะ บางคลิปอย่างคาเก้าแปดของ Double Bell ผมทำเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วแล้วอะแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำรีวิวแบบนี้อีกเลยนะครับขนาดน้ำหนักเนี่ยไม่ไม่ได้ทำเลยราคาแต่ละครั้งเนี่ยมันขยับขึ้นทุกรอบเลยนะครับในเรื่องของค่าเงินและก็อะไรหลายๆอย่างภาษีอากรขาเข้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับที่เขาต้องเสียภาษี ราคาปืนวันนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เพื่อนๆดูคลิปนี้อาจจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แต่รอบหน้าเพื่อนๆมาดูอาจจะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย หรือ แปดพัน กว่าก็มาว่ากันตามปีพศที่นำเข้ามาอีกทีนึงเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปรายละเอียดก็แล้วกันเนาะน้ำหนักประมาณ สามจุดเก้าเก้า ใช่ไหมครับความยาวครับหนึ่งร้อย สิบ เอ็ดเซนติเมตรหนึ่งร้อย สิบเอ็ดเซนติเมตรเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งป่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือประมาณสี่สิบสี่นิ้วครับเพื่อนๆน้ำหนักก็ประมาณสี่กิโลเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ ลำกล้อง ลำกล้องเดี๋ยวนะเรือนฮอปอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ไม่ใช่สิขออภัยเดี๋ยวนะ อ๋อใช่ เราจะวัดจากตรงนี้ครับ ตัวตัวนี้นะประมาณตัวน็อตนี้นะครับที่เขา ลูกปืนมันเข้ามาเนาะเดี๋ยวผม ลองวัดลำกล้องโดยคร่าวๆนะครับประมาณ ก็ประมาณห้าศูนย์เก้าเซนประมาณนี้ ท่อท่อท่อรีดหรือว่าท่อข้างในนะครับท่อข้างใน อ่าท่อท่อยิงของปืนก็ประมาณห้าศูนย์เก้าประมาณประมาณห้าร้อยครับท่อ โอเคมาเราใส่ลูกแล้วเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันครับ ก็มีแค่นี้แหละ น้ำหนักความยาวความยาวก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งน้ำหนักก็ประมาณสี่กิโลนะครับความแรงเท่าไหร่เรามาดูกัน ของเหลืออยู่ประมาณสัก สอง สองลังกับอีกหนึ่งตัวเปล่าพีเอ็ม พีเอ็มขึ้นไปเอา ตากล้องนะพี่เอ็มวันนี้ ขึ้นไปเอาลงมาให้รีวิวบอกว่ามีคนถาม <laughs> ถามดูรีวิวมาว่ามันใช้ยังไงอ่ะโอเคชายโยก็เลยจัดให้ฮะ อันนี้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะ นัดแรกอันนี้เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้นะ อ่าคัดปอกปล่อยมันครับไม่ไม่เป็นไร นัดแรกนะครับเดี๋ยวดูนัดที่สอง
ตึงตึง
ว้าว สามสามสาม นะนัดที่สองนะความแรงก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ อ่า มันเท่ตรงมันคัดปอกก็แหละ สามสามเจ็ดนี่ฮะนี่ พี เอ็ม สามสามเจ็ดนะ สามศูนย์เก้าก็สามร้อยบวกครับสามร้อยบวก อ่ะ สามสาม ประมาณสามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบบวก ก็ประมาณสามร้อยครับสาม สามร้อยบวกเนาะ มันได้ความเท่ตรงนี้แหละ นัดสุดท้าย ประมาณนี้แล้วเราก็ ถ้าจะเล่นต่อ เราก็เก็บปอกมา นี่นะครับ ป่ะใส่ลูกกัน ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับของเราเหลืออยู่ประมาณ สิบ ลังละหก สิบสามตัวนะครับเพราะว่ามันเข้ามาสองละสามลังสิขายไปประมาณสี่ตัวครับจากรีวิวที่เราอัปเดตสินค้าไปนะครับ ผมคาดว่า ก็ อีกไม่นานก็คงจะหมดครับเหมือนคาเก้าแปดเพื่อนๆเพราะว่ามันปืนพวกนี้มันมีมาน้อยนะครับ เมื่อกี้เราใส่จากแมกกาซีนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลอง เราลองใส่แบบคาเก้าแปดดูเนาะที่ นี่ นี่หนึ่ง สอง สามแล้วแต่ความชอบว่าจะชอบแบบใส่แบบไหนนะ นี่ เรียบร้อยครับ หลักการก็ไม่ยากครับใส่ลูกเข้าไป <laughs> ดัน ดันกลับให้แรงแล้วก็ยิง ฮ่า Lee Enfield นี่พี่เอ็มบอกว่าเป็นปืนอังกฤษนะครับ
ใช่ครับ
ปืนสัญชาติอังกฤษนะครับ มาสนุกดีเหมือนกันนะ มานี้ ลืมแล้วยังไงนะ รอดอยังไง ลืมไปแล้ว ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับราคาปืนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัวนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเอาแต่ปืนจะมีค่าขนส่งเคอรี่นะครับกล่องใหญ่แบบนี้เลยค่าขนส่งมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสามสิบ บาทสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบนะครับ น้ำหนักปืนสี่กิโลกว่าเนี่ยครับแต่เราจะคิดแค่สามร้อยพอนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการลูกปืนตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วยก็เอาไปถุงละสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับอ้อลืมบอกตัวปืนของ Lee Enfield นะครับ นอกจากอ่ามันเป็นตัวที่เป็นเป็นไม้แท้เนาะ เราแนะนำเป็นซิลิโคนสเปรย์สำหรับหล่อลื่นบำรุงรักษานะครับเนี่ย ก็ไม่ลองอ่านนี่ดูนะครับใช้กับงานเหล็กไม้หนังยางพลาสติกไฟเบอร์ได้หมดนะครับความหมายคือปืนตัวเนี้ย เขาเป็นไม้แท้เพื่อนๆลองดูนะ อ่าถ้าเรา มีคนถามว่าจะดูแลยังไงถ้าเป็นปืนพวก ไม้แท้นะเราสามารถใช้ซิลิโคนนะครับฉีดพ่นนะฉีดพ่นเพื่อให้เกิดความเงางามแล้วก็หล่อลื่นไปในตัวนะครับป้องกันสนิมไล่ความชื้นได้นะครับตัวนี้นะ ฉีดตรงไหนฉีดตรงที่มันมีการเนี่ยอย่างตัวที่เราเราชักเนี่ยครับพวกกระบอกสูบกระบอกลมเนี่ยฮะ เราก็สามารถฉีดได้เลยนะครับฉีด ได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมลองเอามือปาดที่ไม้ดูนะที่เราฉีดไปเมื่อกี้เห็นไหม สิ่งที่เกิดกับตัวปืนเพื่อนๆลองดู น้ำมันซิลิโคนกระป๋องหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทนะครับขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ที่เรามีขายนะตัวนี้นะ ใช้กับปืนสั้นปืนยาวปืนบีบีกัน ปืนอัดลมอัดแก๊สได้หมดนะครับตัวนี้นะประมาณนี้อ่ะ ลองดูอีกทีนึงเห็นไหมฮะ สิ่งที่เกิด
เงา
สิ่งที่เกิดก็คือความสวยงามความเงางาม อาจจะใช้มือลูบอย่างผมก็ได้หรือจะใช้ผ้าเช็ดต่อก็ได้หรือจะใช้แปรงสีฟัน มาเก็บงานรายละเอียดที่มันเป็นพวก โลหะตรงนี้นะครับเนี่ยนี่โลโก้ก็ อันนี้หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนี่น่าจะเป็นปีคศใช่ไหม
ใช่
คศที่เขาผลิตใช่ไหมพี่เอ็มแน่ผมผมก็ไม่เก่งปืนเรื่องสงครามโลกเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็คอมเมนต์บอกได้ได้นะ <laughs> เราก็มารีวิววิธีการเล่น
ก็สังเกตดูแล้วกันนะ มีอะไรนะ เขาเรียกมีมงกุฎอะ มงกุฎพระราชินีอังกฤษอะ
ควีนใช่ไหม
ควีน
อ่า
ควีนอังกฤษขนาดแท้
Lee Enfield นี่ก็น่าจะเป็นคน คำว่า Lee Enfield นี่น่าจะเป็นชื่อของคนผลิตหรือคนออกแบบหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับ
ถ้ารู้ก็บอกด้วยนะผมก็ไม่เก่งนะครับ
ต้องไปถามครูเบน
แต่ เอออันเนี้ยเอาเป็นว่า เพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็กดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับ ถือว่าสวยงามตัวปืน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ค่าส่งสามร้อยเป็น แปดพัน ลูกกระสุนถุงหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับซิลิโคนกระป๋องหนึ่งอย่างเงี้ย
ร้อย
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็บวกไปอีกสี่ร้อย เบ็ดเสร็จจะจบที่ แปดพัน ชุดนี้นะ แปดพันสี่ร้อย บาทชุดพร้อมเล่นรวมส่งอันเนี้ยนะอันนี้คิดให้ดูนะ ราคาปืนเน้นว่าเป็นราคาวันนี้นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย หากรอบหน้าถ้าสินค้ามันปรับราคาขึ้นนะครับก็ขอสงวนสิทธิ์ในการปรับขึ้นราคาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีของก็ราคานี้ นะครับใครจะเอาแต่ปืนก็ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บวกค่าส่งสามร้อยเป็น แปดพัน รวมส่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ